สวัสดีค่ะวันนี้พามาอัปเดตบ้านค่ะที่เรากำลังสร้าง ทรงปัญญาค่ะ ทรงปัญญาบ้านชั้นเดียว ยกพื้น60บันได3ขั้น นี่นะคะ บันได3ขั้นเดินขึ้นสบาย เต็มฝ่าเท้า หน้ามุกนี่เราเล่น จะปูกระเบื้องเป็นรอยเป็นลายหิน ลายหิน ปูแบบฝางเป็นลายหิน2อันติดไฟ นะคะเข้ามาในบ้านเนี่ยเราเริ่มทาสีจริงรอบแรกแล้ว เริ่มทาสีจริงรอบแรก ค่ะ ยังไม่เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวพอ ทาสีรอบแรกเสร็จเนี่ยเดี๋ยวช่างปูกระเบื้องจะเข้า พอช่างปูกระเบื้องเข้าเนี่ย สุขภัณฑ์ ห้องน้ำ ก็จะมา สุขภัณฑ์ห้องน้ำ เสร็จเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะทาสีจริงอีกหนึ่งรอบ บ้านหลังนี้ทรงปัญญา ชั้นเดียวน่าอยู่นะคะ อากาศดีมากนี่ค่ะ2ห้องนอนใหญ่ๆ2ห้องนอนใหญ่ๆบ้านคุณภาพค่ะก่อด้วยอิฐแดงทั้งหลัง อิฐแดงทั้งหลังเลยค่ะ นะคะเราใช้อิฐแดงทั้งหลังห้องครัวกว้างค่ะ ห้องครัวกว้าง นี่ห้องครัวกว้างค่ะนี่ ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของเตาแก๊ส นะคะ ช่วงนี้เราจะทำซิงค์ นี่เราจะทำซิงค์ประตูห้องครัวเนี่ยเป็นบานเลื่อนหลบเข้าด้านใน ลอยเลื่อนลอย พื้นจะได้ไม่เกะกะ แล้วตรงนี้จะเป็นซิงค์อ่างล้างจาน บันไดด้านหลังลงบันได3ขั้น นี่ค่ะบันไดด้านหลังลง3ขั้น เทปูนรอบบ้านอย่างกว้างเลยค่ะ เทรอบบ้านเนี่ยเราเทอย่างกว้างเลยเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ย ที่ซื้อไปเนี่ย ใช้ประโยชน์ได้ เต็มที่ นะคะพื้นรอบบ้านเนี่ยสำคัญค่ะ พื้นรอบบ้านสำคัญ นะคะทางนี้ ตามมานะคะตามมานะคะ ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราตั้งใจให้เป็นโรงจอดรถ พื้นจะกว้าง พื้นจะกว้างเราตั้งใจให้เป็นโรงจอดรถเนี่ย พื้นจะกว้างจอดรถได้ถึง2คัน จอดรถได้ถึง2คันเดี๋ยวจะลากชานออกมาค่ะ ลากชานออกมานี่เลย เวลาเข้าจากถนนเนี่ยเข้าจากถนนมาเนี่ยก็จะเข้าโรงจอดรถได้เลย จอดรถได้ถึง2คัน กว้างมากค่ะ ทรงปัญญาบ้านปัญญาชั้นเดียว นะคะ ติดตามนะคะ ติดตามนะคะ เพิ่งหัดสร้างค่ะติดตามนะคะ แต่เราทำงานให้ลูกค้านี่จะทำอย่างคุณภาพค่ะ ติดตามนะคะ นี่รางน้ำฝน จะโชว์อย่างหนึ่งค่ะ รางน้ำฝนเนี่ยเราใช้สเตนเลสแท้เลยสเตนเลสแท้เลยปีกเนี่ยจะกว้าง ปีกจะกว้างน้ำเยอะขนาดไหนก็ไม่รู้ไม่มีรั่ว นะคะตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน นี่ตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านเนี่ย ระเบียงล้อมรอบ เนี่ยตัวจริงก็นั่งสบาย นะคะติดตามนะคะ ติดตามนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย